หลังจากที่คนสอบถามเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าเวลาเราตี Backhand ด้านหลังนะครับตียังไงจับไม้ยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนกันแบบสดๆแบบ real ๆเลยนะครับว่าเราจะทำกันยังไงนะครับโดยวันนี้นะครับจะมีน้องแมนนะครับไม่รู้ว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมาเอ่อทำให้ดูนะครับว่า พอเรียนไปแล้วเนี่ยจะพอทำได้มากขึ้นหรือเปล่าหรือว่า ต้องปรับแก้อะไรยังไงเดี๋ยวผมไปดูกันนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเราจะดูกันก่อนนะครับว่าเอ่อแมนนี่นะครับตัดเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเราต้องแก้ส่วนไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาลองชมกันก่อนแมนตัดตรงนี้นะ ก้าวขาอ่ะก้าวขา อ๋อ ได้วะ โอเคครับจากที่เมื่อกี้สังเกตเเวลาที่แมนตีนะครับตอนที่แมนตีเนี่ยสังเกตได้ว่าลูกเนี่ยบางทีมันจะเดินทางออกไปเนี่ยโด่งบ้างซ้ายบ้างขวาบ้างแป๊กบ้างถูกไหมครับอ่ะนั่นเกิดจากว่าการที่แมนเนี่ยตีแล้วไม่ยอมล็อกมือล็อกตัวให้ดีนะครับหมายความว่าเวลาเราตีปุ๊บเนี่ยแขนเรายังแบบ ตุปัดตุเป๋อย่างเงี้ยนะไม่ได้ตีแล้วล็อกทรงไว้ ถ้าเราล็อกทรงเอาไว้นะครับอ่ะลูกมันจะมีความเสถียรมากขึ้นเนาะอ่ะเราไปชมกันว่าทำงานไปจะเริ่มสอนจากวิธีการก้าวขาก่อนครับเวลาเราก้าวขาเนี่ยนะครับให้ลงขา ปุ๊บแล้วก็ตีสวิงอย่างนี้นะครับอ่ะเราจะไม่ตีพร้อมๆกับยกขาอยู่อย่างนี้นะครับหรือว่าตีก่อนแล้วก็ก้าวขาอย่างนี้นะครับไม่เอานะครับพยายามเหยียบปุ๊บแล้วก็ตีนะครับอ่ะมันจะเป็นท่าเป็นล็อกท่าของมันเนาะเหยียบปุ๊บตี เหยียบปุ๊บตีอ่ะอันนี้ของเรื่องของ step ขาครับอย่างที่สองนะครับ มาดูหน้าไม้กันบ้างนะครับเวลาเราตี Backhand ด้านหลังนะครับเราจับไม้เนี่ยเราจะไม่จับไม้การดันนิ้วโป้งไว้อย่างนี้เนาะเราจะจับ แบบบีบด้านข้างอย่างนี้นะครับใครที่ยังไม่รู้ว่าบีบด้านข้างไงไปย้อนชมวิดีโอผมได้ผมมีสอนวิธีการบีบตี Backhand ด้านหลังด้านข้างเนี้ยนะครับเราไปย้อนดูได้ครับ เราจะจับ Backhand ด้านข้างอย่างนี้เนาะแล้วเวลาลูกเดินทางมาเนี่ยนะครับเราจะตีในลักษณะการสไลด์ลูกนิดนึงเฉือนๆหน่อยเราจะไม่ตีไปเต็มๆอย่างนี้เกินไปนะครับอ่ะจะตีเดินทางมาปุ๊บตัดลูกเฉือนๆอย่างนี้โดนองศาอย่างนี้แล้วก็ถลายไม้ไปอย่างนี้ในลักษณะนี้นะครับเป็นอย่างนี้ ปึ๊ดตัดออกไปปึ๊ดตัดออกไปอ่ะ แขนเราเนี่ยต้องตีอยู่ในมุมที่ประมาณนี้นะครับด้านข้างตัวเรานิดหนึ่งเนาะอย่าให้มันเกินหลังเราไปเยอะนะพยายามให้อยู่ข้างๆหรือหน้าตัวเราหน่อยนึงอย่างนี้จะเป็นองศาที่ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองรับชมกันว่าทำยังไงไปอ่ะมาลองชมกันดูนะ บีบไม้ด้านข้างนะก้าวขาปุ๊บสับมือนะครับก้าวขาปุ๊บสับมืออย่างนี้นะครับอ่ะใช้ข้อมือตรงนี้นะใช้ข้อมือตรงนี้เฉือนลูกไปด้านข้างอย่างนี้สไลด์ไปนะครับสับข้อมือตรงนี้ด้วยนะอ่ะดูนะครับทำไง หลัง นี่ครับอ่ะเห็นไหมครับเวลาเราตีเนี่ยพยายามสับข้อมือตรงนี้ไว้นะครับอ่ะแล้วล็อกท่าให้มันเป็นท่าเดียวท่าเดิมอย่างนี้ตลอดตลอดเนาะโอเคอ่ะมาเดี๋ยวลองให้แมนนี่ทำดูบ้าง มา เดี๋ยวเรามาลองจัดท่าแมนนี่กันดูก่อนนะครับอ่ะแมนลองตามก้าวขาเหยียบลงพื้น พอลงพื้นไม้ไม้ไม้ตั้งในลักษณะของการเตรียมพร้อมสับนะบีบไม้ด้านข้างนะครับอ่ะเหยียบลงพื้นปุ๊บแล้วสับเลย อ้าวแขนไม่ต้องสวิงตามไปเยอะนะแขนไม่ต้องสวิงตามไปเยอะแค่ล็อกท่าไว้ให้มันนิ่งๆก็พออ่ะเดี๋ยวลองก้าวขาดู ก้าวเพิ่ม หน้าไม้ยังเฉือนไม่พอเห็นไหมหน้าไม้นี่ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับอ่ะถึงจะสไลด์ไถลูกไปอย่างนี้ได้นะครับไปอย่างนี้ได้เนาะอย่างนี้ยังเต็มอยู่นะเฉือนหน่อยนะครับอ่ะลองดูใหม่อีกทีนึง อ่าอะไรที่ โอเคท่าสวยแล้วท่าเริ่มสวยแล้วอ่ะเดี๋ยวลองมาลองดู เออ ไม่ได้แล้ว เข้าล็อกเข้าจังหวะแล้ว สังเกตไหมครับเวลาแมนตีไปลูกเมื่อกี้เนี่ยมันเริ่มลูกมันเริ่มมุดลงแล้วเพราะเป็นเพราะเราเราเฉือนไม้อย่างนี้แหละเนาะลูกมันเริ่มมุดลงแล้วท่าเริ่มสวยนะครับเห็นไหมครับอ่ะมันจะไม่โด่งมันจะไม่ออกซ้ายออกขวาแล้วมันจะพุ่งไปลักษณะใกล้เคียงกับที่เดิมที่เดิมประจำประจำแล้วเนาะ แจ๋วแล้วโอเค วันนี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเอ่อการตี Backhand cross ด้านหลังไปแล้วนะครับนะครับว่าตัด cross ด้านหน้ามายังไงนะครับอ่ะ สิ่งที่เมื่อกี้แมนขาดนะครับก็เหลือแค่อยู่อย่างเดียวนะครับก็คือเวลาตอนตีเนี่ยสังเกตไหมครับว่าแมนตีเนี่ยในช่วงแรกตีไม่ค่อยถึงเน็ตเท่าไหร่นะครับเป็นเพราะว่าเวลาเราตีปุ๊บเนี่ยล็อกท่าแล้วแต่ตีแล้วขาดการส่งแรงไปข้างหน้าครับเวลาเราเฉือนลูกนะครับอ่ะอันนี้ทุกคนต้องรู้ไว้หน่อยนะครับพอเราเฉือนลูกปุ๊บเนี่ยลูกที่เดินทางไปเนี่ยมันจะเป็นลูกที่มุดลงนะครับแต่ถ้าเราตีแรงในแรงปกติเนี่ยพอตีไปปุ๊บเนี่ยมันเฉือนลงปุ๊บมันจะไปมุดลงตอนตอนปลายนะครับนั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องใส่แรงเพิ่มตอนต้นนะครับให้ลูกมันเดินทางไปก่อนแล้วค่อยมุดลงอย่างนี้นะครับโอเคนะครับใครชอบนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ครูบอมเลยนะครับครับวันนี้ตบมือให้น้องแมนนะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย